ตอนนี้มาอยู่ตรงตลาดไทนะครับ มาดีลราคาเรื่องของผลไม้นำเข้าที่ขายเป็นเรทจากตู้คอนเทนเนอร์ที่นำเข้ามานะครับ มันก็จะมีบริษัทแต่ละบริษัทที่มาขายที่มาตั้งโต๊ะ แล้วก็ขายเป็นให้กับผู้ที่มาตัดรายย่อย ที่ขายส่งนะครับ เดี๋ยวจะไปคุยธุระกับเขาก่อนเรื่องราคากับเขานะครับ 380 400 สายมัด ไอตัวนี้คือตี 5ให้โทรเช็คราคาได้เลยใช่ไหมฮะ รัง750ฟูจิ500เบอร์100เราก็ได้ของแล้วนะครับ ที่หาแต่ก็ยังไม่ครบแต่ละตัว เดี๋ยวยังไงเนี่ย รอต้องโทรมาถามเป็นช่วงๆ แล้วราคาก็สวิงทุกวันด้วยนะครับ ราคาผลไม้เนี่ยนำเข้าเนี่ย